อร่อยซอยแปดสาขานครปฐมนะฮะขาหมูยกขาสองร้อยบาทเหมือนเดิมมายกขาแบบนี้สองร้อยบาทโอ้โหดูฉีกหนังออกมาเนื้อเนื้อหนังหนังแบบนี้โคตรคุ้มอ่ะโอ้โห ลุยฮะ ดูความร่อนดูสิ ฉีกออกมา ดูดิสามทุ่มทุ่มห้าทุ่มครับขาหมูต้มยำยกขาไม่ละสองร้อยลุยฮะ ร้านอร่อยซอยแปดสาขานครปฐมนะฮะขาหมูยกขาสองร้อยบาทเหมือนเดิมมาลุยกันเลยขาหมูต้มยำยกขาแบบนี้สองร้อยบาทนะฮะทั้งขาไปเลยพะโล้ก็มียกขาแบบนี้สองร้อยบาทเหมือนกันหรือใครอยากซื้อกลับบ้านนะฮะแพ็คให้เลยสองร้อยบาทร้านที่สุดยอดจริงๆร้อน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 นี่จานนี้ป้นเลยแล้วกันนะฮะไปลุยแล้วในร้านนี้นะฮะขนมเปี๊ยะของฝากราคาดีเยอะมากมามาลุยกันดีกว่ายกขาแบบนี้สองร้อยบาทโอ้โหดูฉีกหนังออกมาโหควันยังขึ้นอยู่เลยดีดูความเปื่อย ขาหมู แซ่บๆร้อนไหมให้ทายร้อนแน่นอนแหละราดลงไปใครชอบแบบนี้มากนะฮะสามทุ่มถึงทุ่มห้าทุ่ม ได้อยู่ลุยฮะ โคตรนุ่มมากละลายในปากอร่อยมาก เนื้อเนื้อหนังๆแบบนี้โคตรคุ้มอ่ะ คุ้มแบบคุ้มจัดจัด โอ้โห เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูความมันลุยฮะ ไม่ดีไม่ได้มาไม่ดีฝากกินด้วยคำแล้วกันอยากให้ดูเนื้อ ยกขาสองร้อยบ้าบอลาดลงไป โอ้โหดูดีเนื้อล้วนไม่อ้วนหรอกโปรตีนทั้งนั้นลุยดีกว่า อร่อยมากร้านนี้ต้มยำยกขาเนี่ย สองร้อยเหมือนกันดูความร่อน ดูสิ ฉีกออกมา มันหิวใจสุดๆโอ้โหดูดิ ขาหมูต้มยำหนังๆแบบนี้ เวลากินพริกเพิกอะไร herb herb ฮง herb อะไร ลุยครับ โอ้โห ดูดูดูขอกดขอบี้หน่อย ดูดิ ความฉ่ำความอะไรสามทุ่มทุ่มห้าทุ่มครับขาหมูต้มยำยกขาไม่ละสองร้อยลุยฮะ โคตรอร่อยเลย โอ้โห คุณคล่องคอมากมุกอ่อนไม่ได้มุกอ่อนไม่ได้ใครชอบแบบนี้นะฮะมานครปฐมจัดเลยยกขาสองร้อยย้ำคำเดิมลุยครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะฮะนี่ไก่ยกตัวสองร้อยห้าสิบให้ดูตัวก่อนเอาโปรมาวินฟินเฟ่อร์แบบนี้ใหญ่ๆโอ้โหน่องไก่ เปื่อยหลุดหมดเลยอ่ะไก่เนื้อๆแบบนี้นะฮะมาน้ำจิ้มซีฟู้ด ราดลงไป โอ้โหยกตัวเลิศๆเลยลุยครับ คุ้มมากเป็ดพะโล้ใหญ่ยกตัวสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันราคาโคตรดีเล่นน่องแล้วกันดู ดูความเป็ดพะโล้เป็ดพะโล้จิ้มน้ำจิ้ม โอ้โหเอาราดลงไป ลุยครับ ซอยแปดนะฮะสาขานครปฐมร้านนี้โปรดีๆไม่ผิดหวังสุดยอดครับโคตรเฉียบเลยเลิศ